เตง วันนี้ลอยกระทงเป็นไงบ้าง
ก็ดีอ่ะ
แล้วจะลอยกระทงอย่างเดียวเหรอ
ก็ไม่รู้
พี่มีอะไรจะให้ดู นี่
โห มาเป็นแพ็คเลยเหรอ เขาว่าไม่ต้องหรอก วันนี้เป็นวันพิเศษ เขาว่าแบบเพิ่งหมดประจำเดือนไปแค่5 วันเอง ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าเจ็ดหลังเจ็ดไม่ท้องหรอก
หรอแต่พี่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะ
ไม่เอามันไม่ฟิน
งั้น พี่ขอบรรเลงเลยแล้วกัน
เฮ้ยท้องเหรอ
อะไร
ไม่มีคนสวยจังวะจุฬาไง
งูบิน อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ห้องอ่ะเพลงมีอะไรเปล่า
เขามีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เขาท้องอ่ะ
ท้อง เป็นไปได้ไงอ่ะไหนเตงบอกหน้าเจ็ดหลังเจ็ดไม่ท้องไง
เขาไม่รู้อ่ะแต่เขาแน่ใจนะเพราะว่าประจำเดือนเขาหมดไป5 วันเอง
ไม่เป็นไรนะเตง เดี๋ยวพี่จะดูแลเตงกับลูกให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปฝากครรภ์นะ
ตัวเองเขาขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งเขาอ่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาฝากครรภ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอครับ
คะ
คือพวกผมสงสัยว่าทำไมแฟนผมนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้วแต่ทำไมถึงยังท้องอยู่ครับ
อ๋อ คุณแม่เริ่มนับวันแรกหลังจากที่หมดประจำเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นคุณแม่ก็คงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ จริงๆ แล้วการนับหน้า7หลัง7ที่ถูกต้องก็คือ ต้องเริ่มนับก่อนวันที่มีประจำเดือน7วัน ในส่วนของหลัง7นั้น ต้องนับตั้งแต่วันที่มีประจำเดือนมาวันแรก ไม่ใช่นับวันแรกจากวันที่หมดประจำเดือนนะคะ ซึ่งเข้าใจผิดกันเยอะเลยทีเดียว แต่วิธีนี้มีโอกาสที่จะผิดพลาดสูง เช่น ประจำเดือนมาไม่ปกติ ก็จะทำให้ใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล นอกจากนี้ยังไม่สามารถป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย ดังนั้นจึงควรไปใช้วิธีคุมกำเนิดแบบอื่น เช่น การใช้ถุงยางจะดีกว่านะคะ